สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องฟ้าใส Channel เหมือนเดิมนะครับ ต้องขออภัยที่ห่างหายไปนานนะครับ เนื่องจากที่ผมยุ่งกับเวลาวันเวลาปีใหม่มานะครับ โอเค แล้วผมจะมาทำคลิปต่อแล้วครับ ซึ่งผมกำลังจะว่างนะ แต่ไม่รู้ว่าจะว่างนานแค่ไหน โอเค คลิปนี้ผมจะมาจับบอนโต้นะครับ พร้อมกับสอนวิธี รีเควสสัตว์นะครับ ซึ่งถ้าหากมือใหม่ใครยังทำไม่เป็นนะครับ ทำตามได้เลยนะครับ โอเค ไปกันเลยครับ เอาวันนี้ผมมีอะไรจะบอกทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมฟาร์มมาได้ถึงเลเวล เจ็ดสิบ แล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็สามารถ craft ชุดเกราะเหล็กใช้ได้แล้วนะครับ ส่วนเลเวลของมันเนี่ยก็จะอยู่เลเวล ห้าสิบหก เท่านั้นนะครับ ไม่เยอะครับ โอเค เราจะมาปลดอานบอนโต้นะครับ อ่า อานบอนโต้อยู่ที่เลเวล หกสิบสาม นะ ผมก็สามารถปลดได้แล้วนะครับ โอเค ผมจะมา craft เลยนะ เอาขาด ขาดไฮนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาไฮมาเติมก่อน ในตัวนี้ไม่มี ในอันโล อันโลก็ไม่มีครับ เดี๋ยวนะ อยู่ตัวไหนเนี่ย หรือต้องไปล่านะ โอเค ผมจะเก็บยาคูณสิบไปก่อนนะ แล้วก็พิษแมงกะพรุน นี่ก็จะเป็นชุดเกราะนะครับ ผมได้คราฟเอาไว้แล้ว ผมจะใส่ไปด้วยนะ ซึ่งเนื่องจากเจ้าบอนโต้เนี่ย มันตีโคตรแรงนะครับ มันตัวใหญ่แล้ว มันยังฟาดหางได้โคตรแรงมากอะ โอเค ผมน่าจะไป เดี๋ยวขอเก็บยา ยาสลบก่อนนะครับ ผมจะเอามาคราฟลูกดอกยาสลบนะครับ สักสามสิบลูกนี่น่าจะพอนะ โอเค ผมจะไปตามหาเจ้าบอนโต้เลยนะครับ ถ้าหากตามหาเจ้าบอนโต้ได้เนี่ย ผมจะตัดภาพไปเลยนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมจะไปแล้ว ไว้ติด เหมือนจะแหลกนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ โอเคครับ เหมือนผมจะมาเจอบอนโต้อยู่เขาหลังบ้านนะครับ ผมจะขอดูเลเวลมันก่อนนะครับ ตัวสีสวยซะด้วย เลเวลสองนะ เป็นตัวเมียซะด้วย เป้าหมายเราคือตัวเมียนะครับ เพื่อที่จะเอาไข่มันมาทำคิดเบิลนะ ผมจะจอดนกผมไว้ตรงนี้ เรามาส่องดูค่าสลบกันนะครับ ว่ามันค่าสลบมันจะเท่าไหร่อะ แต่ว่าลูกดอกเนี่ย สามสิบ ลูกเนี่ยพอแน่ครับ เลเวลสองนะ ค่าสลบอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย นะ เอา เดี๋ยวผมขอฆ่าเจ้าแมลงนี่ก่อน เอา เจ้าแรปเตอร์มาอีกแล้ว จะได้จับไหมเนี่ย เรียบร้อยครับ แรปเตอร์ ไม่โดนครับ เอา โดนอยู่นะครับ ค่าสลบขึ้นแล้วครับ ขึ้น สองร้อย นะ สิบลูก สิบกว่าลูกน่าจะพอ เราต้องอยู่ห่างๆนะครับ ถ้าเราจับบอนโต้เนี่ย อย่าไปใกล้มันเด็ดขาดนะ มันตีแรงมากนะครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ยตี ตีได้ไกลมาก มันวิ่งตามผมมาแล้ว เอา มัน มันกลับแล้วครับ มันวิ่งหนีแล้ว มันจะสลบแล้ว ค่าสลบขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย แล้ว จะไปไหน อ้าว เรียบร้อยครับ ล้มละ โอเค ทีนี้ก็ยิงล้มแล้วครับทุกคน ผมจะใส่แมงกะพรุนมันเลยนะ โอเค เราใส่แมงกะพรุนเข้าไปแล้ว ผมจะรอให้ค่าหิวมันลดเหมือนเดิมนะครับ ผมค่อยจะให้มันกิน ไอ้แมลงนี้น่ารำคาญมากเลย ค่าหิวตอนนี้ลดลงนิดหน่อยนะครับ ผมจะรอให้ค่าหิวมันลดลงมากๆนะ ผมจะให้มันกิน แต่ผมขี้เกียจฟาร์มเบอร์รี่นะ ผมน่าจะกลับไปเอาที่บ้านนะเบอร์รี่เนี่ย หวังว่าไดโนเสาร์ผมจะไม่หายนะ ส่วนมากเนี่ยเซิร์ฟออฟไลน์เนี่ยถ้าไปไกลไดโนเสาร์ที่เรายิงสลบไว้มันจะหายนะครับ โอเคครับ ในที่สุดก็ผ่านมาหนึ่งคืนแล้วนะครับ ผมจะมาดูค่าหิวมันนะ อ่า มันลดลงเยอะแล้วครับ ผมจะให้มันกินเลยนะ แต่ตอนนี้เบอร์รี่ผมมีน้อยมาก ผมจะไปเอาที่บ้านนะครับ จะไปเอาให้เจ้าไทรเซราทอปผมฟาร์มเบอร์รี่เอาไว้ ผมจะไปเอาในตัวมันนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจฟาร์มมากเลยอะ ฟาร์มเบอร์รี่อะ โอเค ผมก็ได้กลับมาแล้วครับ ผมนึกว่ามันจะหายนะครับ มันไม่หายนะ ไดโนเสาร์เรายังอยู่ อ่า ผมจะให้คูณสิบมันกินเลยนะครับ โอเค ผมจะให้เบอร์รี่เลยนะ เฮ้ย ขึ้นเยอะอยู่ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ห้าสิบ ละ ขึ้นทีละสิบกว่าๆเลยนะครับ อ่า โอเค เท่านี้ก็ตื่นแล้วครับทุกคน โอเค สำหรับครั้งนี้เนี่ย ผมไม่ได้เอาอานมันมาด้วยนะครับ เนื่องจากว่าผมจะทำการ request มันกลับบ้านนะครับ แต่ว่าในการทำ request เนี่ย ของมันจะหายนะครับ ของในตัวมันถ้าหากเรามีอะไรสำคัญในตัวมันนะ เราอย่าเก็บไว้ในตัวมัน ถ้าหากเราจะ request กลับนะครับ ผมแนะนำให้เก็บไว้ในตัวตัวเองนะครับ อ่า โอเคครับ ถือว่าค่า stack มันก็ไปได้สวยอยู่นะครับ เท่านี้ผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วไป request มันเลยนะครับ เจ้าบอนโตเนี่ย ผมจะ stop มันไว้นะ เจอกันที่บ้านครับทุกคน บ้านผมเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะครับ เนี่ย บินไปแป๊บเดียวนะ โอเคครับ ผมก็ได้มาถึงบ้านเรียบร้อยครับ ผมจะ request มันมาอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งการ request เนี่ยเราจะเข้ามาที่หน้าตัวละครเราแบบนี้นะครับ เนี่ย เราจะเห็นไอ้ตรงนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็นรายชื่อของไดโนเสาร์ที่เรามีนะครับ เนี่ย เราจะ request ไดโนเสาร์สายพันธุ์ไหน เราก็กดตรงชื่อมันเลยนะครับ นี่ก็คือบอนโต้นะครับ ผมจะ request เจ้าบอนโต้นะครับ พอเรากดติ๊กชื่อไดโนเสาร์แล้ว เราก็จะกดตรงคำว่า request เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเนี่ย เรากดไปเลยครับ ถ้าหลอดสีเขียวมันเต็มเนี่ย เรา มัน ไดโนเสาร์มันก็จะมาถึงเรานะครับ เดี๋ยวรอดูเลยนะครับ รอให้หลอดสีเขียวมันเต็มนะ อ่า หลอดสีเขียวกำลังเพิ่มขึ้นเท่านี้นะครับทุกคน ต้องรอให้มันเต็มนะ ไดโนเสาร์เราค่อยจะมาถึง เดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้จะเต็มแล้วครับ วิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับ รอไม่นานด้วย แต่ว่าเซิร์ฟออนไลน์เนี่ยนานมากอะ เต็มแล้ว ฟึบมาแล้วครับทุกคน เท่านี้ไดโนเสาร์ของเราก็ไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่ด้วยตัวเองนะครับ เรา request มันมาได้แล้ว นี่ครับ ของมันจะหายหมดเลยนะครับเนี่ย ผมได้ใส่ไอ้เบอร์รี่อะไรในตัวมันเนี่ยมันหายหมดเลยนะครับ จำไว้นะครับ ถ้าหากใครจะ request เนี่ย ต้องเอาของในตัวมันออกให้หมดนะ ไม่งั้นหายหมดแน่ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มไฮก่อนนะครับ เพราะว่าเอามา craft อาน โอเคครับ เท่านี้น่าจะพอนะ ได้สี่สิบอันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปรวมกับพี่ในโต๊ะนะ โอเค ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะ craft เลยนะ อ่า ได้อานแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่เลยนะ แล้วผมจะพาฟาร์มเบอร์รี่นะครับ ประ- ประโยชน์ของมันเนี่ยก็เหมือนกับเจ้าไทรเซราทอปส์นะครับ แต่ว่าไอ้เจ้าบอนโตเนี่ยมันจะสามารถฟาร์มได้เยอะกว่า เพราะว่าตัวมันใหญ่กว่า หางก็ยาวกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ประโยชน์ให้ดูนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์มากนะครับ บอนโตเนี่ย คือกดขึ้นกดลงเนี่ยไม่มีท่าโจมตีนะครับ มีแต่ท่ากดคลิกเฉยๆนะครับ นี่ครับ เราจะได้ทั้งบูททั้งแคส แล้วก็เบอร์รี่นะครับ เอามาฟาร์มเบอร์รี่สีดำได้เลยนะครับ นาโคเบอร์รี่ ถ้ามือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้จับไว้สักตัวนะครับ ใช้ประโยชน์ได้เยอะเห็นไหมครับ ไม้เนี่ยขึ้นรัวๆเลยนะครับ พร้อมกับเบอร์รี่นะ เดี๋ยว stamina หมดนะครับ ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือ stamina หมดเร็วมากนะเนี่ยเห็นไหมครับ เบอร์รี่เนี่ยได้ทีละร้อยเลย เป็นไงครับ ฟาร์มแป๊บเดียวเนี่ยผมว่าได้เยอะเลยนะ เราจะได้ทั้งไม้สีดำและก็ไม้สีขาวนะครับ ทั้งเบอร์รี่เนี่ยคุณสมบัติดีมากครับ บอนโต้เนี่ย ผมแนะนำให้รีบจับเลยครับ สำหรับมือใหม่นะ นี่ครับ ได้นาโคเบอร์รี่ถึง สองร้อยยี่สิบ เลยนะครับ ฟาร์มแป๊บเดียวเอง ไม้เนี่ยก็ได้เยอะด้วยนะครับ เนี่ยทั้งไม้ดำไม้ขาวนะครับ ได้เยอะด้วย มันตัวใหญ่กว่าบ้านผมอีกครับ ตัวมันใหญ่มากบอนโต้เนี่ย อ่า ผมจะจอดมันไว้ตรงนี้นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าหากใครชอบก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าหากใครอยากให้จับตัวอะไรหรือทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ